ไอ้ต้นเนี้ยนะ หกพันกับเก้าสิบบาท
โอ้ถ้าเปิดอย่างนี้มาจากแหล่งข่าวดาวอังคารเนี่ย ไอ้เดิมทีเดียวเนี่ยนะครับถ้าปลูกตามถนนเนี่ยผมก็ไม่คงไม่สนใจอะพี่แต่ที่แน่ๆไอ้ราคาที่พี่ว่าพี่เวอร์หรือเปล่า
อืม ไม่เวอร์เนี่ยหกพันเก้าสิบบาทเนี่ยให้ดูเลย
ถ้าหกพันเก้าสิบผมจะมาขุดให้หมดแล้วผมจะไม่ขายพี่
ไปเดี๋ยวไปดูที่ร้าน ไปดูที่ร้าน
ไปครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่
ไป
อุไรทองคำอุไรทองคำ บ้าไปแล้วตามไปดูไป
เอามามาลงมาเลยเนี่ยเอามา
ไปเจ้านาย
มาดูดูเลย เท่าไหร่ ตรงนั้นน่ะที่เขาบอกในที่เป็นข่าวเนี่ยหกพันเนี่ยเก้าสิบบาท
เอาละครับผมจะไปดูบ้านนี้เมืองนี้
อ่าไปดู
ไปดูกันว่าอีต้นอุไรทองเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่
ทองอุไร
ทองอุไร
เออทองอุไร
ไปครับ
อ่าไป
สถานการณ์ตอนนี้กับแหกปาก Raider นะครับ เรามาลงพื้นที่กันเลยว่า ถ้าต้องปลูกต้นไม้ขนาดนี้นะเจ้านาย
อ่า
ไม่ต้องขายแล้วครับปลูกแต่ต้นอุไรทองแค่นี้ก็รวยแล้ว
แบบนี้เราไปขุดของเขามาก็ได้นะ
ใช่
แต่เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเขามีอยู่คุณนำเลยคุณนำเลยเอา
มา ต้นที่ว่าเนี่ยมันเท่าไหร่
นี่ค่ะสองร้อยห้าสิบ
ชื่อมันชื่ออะไรครับ
ทองอุไรค่ะ
ทองอุไร นี่นี่นี่แกล้งพูดหรือเปล่าวะเพราะมันราคาจริงในตลาดนี่แสดงว่าไม่รู้สถิท่าเนี่ย
อ๋อเคยดูคลิปที่ที่มีทองอุไรต้นละหกพัน
หกพันแล้วนี่ขายเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
บ้าไปแล้ว มันผิดธรรมชาติมันสองร้อยห้าสิบ
ไม่ผิดอ่ะก็ร้านหนูราคาเนี้ย
ไม่น่านะผมว่าโม้
อันนั้นนะเขาปลูกด้วยปุ๋ยปุ๋ยทองคำป่ะ
ผมว่าทั้งหมดเนี้ยเลิกครับเลิกครับแล้วก็ปลูกแต่ต้นตัวนี้แล้วก็ขายแต่ตัวทองอุไรตัวนี้ฮะ
ทองอุไร
เอาต้นหนึ่งเลยเอาต้นหนึ่งเลยเดี๋ยวเพื่อมันโตไปจะไม่ได้ขายหกพันเก้าสิบบาท
โอเค ใช่
โอเคถ้าขายได้มาแบ่งหนูด้วยนะ
ได้
อุ้ยเอ้าอย่าพูดอย่างนี้สิแล้วตกลงว่าตกลงว่ามันราคาเท่าไหร่กันแน่
สองร้อยห้าสิบถ้าไซส์เล็กก็จะถูกลงค่ะดูไซส์เล็กไหมคะ
ไซส์เล็กนี่เท่าไหร่ไซส์เล็กนี่เท่าไหร่
หกสิบบาทค่ะมีดอกด้วยใช่ค่ะดอกตูม
หกสิบบาท หกสิบบาท
เฮ้ย
ที่มันเป็นข่าวต้นประมาณนี้ป่ะ
เอ้ยมันต้นใหญ่กว่านี้เจ้านาย
ต้นใหญ่กว่านี้เหรอ
อ้าวแล้วแล้วแล้วไอ้ได้ยินอย่างนี้แล้วครับว่าต้องหกพันห้าสิบบาทกับขายสองร้อยห้าสิบนี่คือคุณอยู่โลกไหนเนี่ยมันโลกโลกเขาพัฒนาไปไกลแล้วขายต้นละหกพันนะ
หนูอยู่โลกความเป็นจริงค่ะ
อุ้ยตาย อยู่โลกความเป็นจริง สุดยอด
เจ้านายนี่ซื้อแล้วใช่ไหม
ซื้อเลย
ซื้อค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
จ่ายยัง
อุดหนุนมาอุดหนุนบ่อยๆนะค
เรียบร้อย
โอ้ยนั่น
ะ
ได้เลย
ขอถ้ามันโตผมตัดขอสิบเปอร์เซ็นต์นะเจ้านาย
ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาบอกหน่อยชื่อ
เอ
เออ
ร้านชื่ออะไรเอาไหนเนี่ย
่อชื่อวิวพันไม้นะคะมีเพจ Facebook นะคะชื่อวิวพันไม้ตลาดบางค้อมาร์เก็ตค่ะอยู่ข้างโลตัสพัทมอลบางใหญ่มานิดเดียวค่ะ
อ๋อ
อุดหนุนได้นะคะราคากันเองค่ะราคามิตรภาพ
เออเนี่ยมาดูได้เลย แม่ค้าน่ารักมาก
บริการยินดีบริการค่ะ
สรุปอยู่โลกไหนนะ
โลกความเป็นจริงค่ะ
โลกความเป็นจริงแต่ไอ้หกพันเก้าสิบบาทไม่จริง
ไม่จริงค่ะอันนั้นโลกอนาคตเกินไป
อันนั้นอนาคตเกินไปจริงไหมแม่ ไม่จริง
อันนั้นมันล่วงหน้าไปเออ
มันล่วงหน้าไปเยอะอ๋อ
แล้วไม่ไม่ไม่ได้ยินอย่างเงี้ยที่เขาขายอยู่ตกลงว่าแล้วมันคืออะไรอ่ะ
อืมหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะต้องถาม
เราไม่ได้ขายราคานั้นแค่เจ้าเดียวหรือเปล่า
ไม่ คือยังไงไม่เข้าใจค่ะ
คือเขาขายเขาเขาปรับราคากันไปหมดแล้วไงราคาตลาดจริงๆอ่ะอันนี้เราโลกความเพ้อฝันน่ะเรา
อ๋อหนูอยู่แบบว่าพออยู่ได้ค่ะ
เอาชิบหายละ หาส้นตีนให้กูละ
หนูเอาแบบว่าพออยู่ได้ค่ะลูกค้าก็อยู่ได้เหมือนกัน
เอาอยู่ได้
โอเคเจ้านายก็ประมาณนี้ฮะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ฝากร้านด้วยนะคะวิวพันไม้ค่ะ
วิวพันไม้คุณผู้ชมอย่าลืมมาอุดหนุน
ค่ะ ค่ะ
ถนนอะไรนะตรงนี้กาญจนาภิเษก
เอ่อถนนกาญจนาภิเษกค่ะเลยโลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่มานิดเดียวค่ะตลาดบางค้อมาร์เก็ตค่ะ
มีป้ายหน้าร้านไหม
มีมีป้ายตลาดค่ะ
อ่ะมีป้ายตลาดเดี๋ยวไปถ่ายป้ายตลาด
ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะที่ร้านไม่ได้หยุดค่ะ
ผมบอกให้เลยถ้าขายวันเดียวแล้วจบแล้วปิดร้านขายทองอุไรหกห้าศูนย์ หกศูนย์ห้าศูนย์ ต้นเดียวอยู่ได้แล้วเดือนหนึ่งก็อยู่ได้
เดือนหนึ่ง
โอ้ยมานั่งอะไรงมโขงแล้วเนี่ยเราอะ
พี่ก็มาอุดหนุนร้านหนูเยอะๆดีจะได้ติดวันหนึ่ง
มุมตกเท่ากับมุมสะท้อนเท่ากับเท่าไหร่
เอาไปถามอะไรเขาอย่างนั้นน่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
นี่แหละคือการที่เราอ่ะไม่สนโลกเลยว่าสิ่งที่เรากำลังขายอยู่อ่ะราคา standard มันหกศูนย์เก้าศูนย์บางค้อมาแก้ขายเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้ยตายแล้ว
ชื่อต้นชื่ออะไร
ทองอุไร
กับแม่ค้าร้านอะไร
ของ
วิวพันไม้
เจอกันได้ถ้าอยาก
ตลาดบางค้อมาร์เก็ต
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ up ล้ำล้ำราคาจากสองห้าศูนย์เป็นหกศูนย์เก้าศูนย์ต้องมาที่
วิวพันไม้ตลาดบางค้อมาร์เก็ต
เลิกแซกขายแค่นี้พอ